สยามผลิตภัณฑ์คอนกรีตเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพโดยคิดเสมือนว่าเราเป็นผู้ใช้สินค้าเองบริษัทก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 เริ่มแรกเนี่ยเราผลิตเฉพาะอิฐเป็นอิฐคุณภาพสูงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้ามาผลิตผลิตภัณฑ์คอนกรีตแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆบริษัทสยามผลิตภัณฑ์คอนกรีตเราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีพื้นที่ที่เราบริการได้เนี่ยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราดำเนินการมาสักระยะหนึ่งเราได้รับการตอบรับจากลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรามีวิศวกรควบคุมตั้งแต่กระบวนการผลิตจนกระทั่งถึงกระบวนการติดตั้งแล้วก็มีทีมงานที่จะเข้าไปดูแลลูกค้าจนกระทั่งงานเสร็จสมบูรณ์ สินค้าของเรามีเสาเข็มทุกขนาดคานสะพาน สินค้าของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรากฐานและมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในกระบวนการก่อสร้างอาคารหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆการเลือกใช้วัสดุมันต้องเริ่มจากการเลือกสรรวัตถุดิบพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อรักษามาตรฐานและคุณภาพของสินค้าอย่างเช่นหินทรายสิ่งที่สำคัญที่สุดปูนซีเมนต์ เรามั่นใจในคุณภาพของปูน SCG การผลิตสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยเมื่อนำไปติดตั้งแล้วต้องไม่มีความผิดพลาดคุณภาพของสินค้าเป็นที่ถูกใจของลูกค้า เนื่องจากได้มีการใช้ปูน SCG มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานก็เลยทำให้ได้เข้ามาสู่เครือข่ายของ Endorsed Brand ครับ เมื่อเราได้รับสัญลักษณ์ใช้ปูน SCG แล้วเนี่ยลูกค้าที่เห็นรถที่เราติดตาสัญลักษณ์ใช้ปูน SCG ก็เกิดความมั่นใจในสินค้าของเรามากขึ้น ทีม SCG Cement Business Solution เข้ามาให้คำปรึกษาช่วยให้เราผลิตสินค้าได้มีคุณภาพมากขึ้น เราไม่หยุดที่จะพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เราจะรักษาคุณภาพของสินค้าเพื่อผู้บริโภคของเราจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ